วันนี้มาชม ที่มาของ ขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองครับ นี่อยู่ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้มีนิทรรศการ ของท้าวทองกีบม้านะครับ นี่ครับท้าวทองกีบม้าเป็นชื่อตำแหน่งในวังนะครับ เป็นคนอยุธยาลูกครึ่งเชื้อสายโปรตุเกสญี่ปุ่นนะครับ ชื่อ มารีกีมาเดปินานะครับ แล้วก็นับถือศาสนานิกายโรมันคาทอลิกเนี่ย เป็นคนที่คิดค้นต้นตำรับขนมตระกูลทองนะครับ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะครับ แล้วก็อายุ 16 แต่งงานกับออกยาวิชาเยน หรือคอนสแตนตินฟอนคอนนะครับเสนาบดีกรมท่าที่มีอิทธิพลมากนะครับ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ครับ และตอนหลัง พระนารายณ์สิ้นแล้วก็มีการยึดอำนาจแผ่นดินออกยาวิชาเยนต้องโทษประหารชีวิตก็ มาดามฟอนคอนก็ถูกจับแล้วก็ขังนาน2 ปีตอนหลังได้ มาเป็น วิเศษประจำห้องเครื่องของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระตำแหน่งท้าวทองกีบม้านะครับ ก็เผยแพร่สูตรของ การทำทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะครับให้กับ คนไทยนะครับแล้วก็เป็นต้นตำนานของขนมแบบนี้นะครับ รวมทั้งหม้อแกงด้วยครับ อาจจะรวมกับกะละแมหรือคาราเมลด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจครับก็เป็น ที่มาขนมไทยแต่ว่ามีที่มาต้นตอ จากอยุธยาอิทธิพลของทั้งโปรตุเกสและญี่ปุ่น ครับ นี่เป็นรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะครับที่ทำจำลองไว้ ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นอยุธยาครับผม
มีปลั๊กไฟ